โอเคโอ้ยตอนนี้ฉันกลับมาติดคุกที่เดิมอีกแล้วหลังจากหนีไปต้องนานโอ้เซ็งเป็ดแล้ววันนี้ก็เป็นเวลาถึงกี่วันแล้ววะเนี่ยกูอยู่ที่นี่มากี่วันแล้ว70 วันแล้วนะฮะ ซึ่งก็นั่นแหละ ชีวิตกูก็ต้องทำบุหรี่ตามเคยโอ้กูเบื่อไว้โอเคแต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าคุกระดับ3เนี่ยมันมีก๊อกน้ำเผื่อมาให้เลยนะฮะเราสามารถกรอกได้เลยไหม ไม่ได้ เอาละตกคืนมาก็ เฮ้ยชีวิตกูได้แต่กรอกน้ำมาวันเนี้ยผมว่าคุกระดับ3เนี่ยคุณเชื่อไหมว่ามันจะไม่ได้ยากขึ้นหรอกนะครับท่านผู้ชมแต่รู้ไหมอะไรที่ยากขึ้นคือมันจะทำให้เกมนานขึ้นยังไงเรานี่แหละที่ผมเซ็งนะครับนะระดับมันควรยากขึ้นไม่ใช่หรอวะหมายถึงว่าแบบผู้คุมแบบมาเร็วขึ้นโหดขึ้นมีกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยถึงว่าเกมนี้นะครับคนส่วนมากแม่งแคสไม่จบนะฮะเฮ้ย มาแล้วนะครับพูดถึงก็มาแล้วเก็บของไม่มีอะไรกูเด็กใหม่กูเด็กใหม่สวัสดีครับ เด็กใหม่นี่หว่าเพิ่งแหกคุกมาจากที่สอง <laughs> ระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ใส่ผงพริกไทยเข้าไปผงพริกไทยทำระเบิดละขวดนะครับโอเค มันมาแล้วไอ้ผู้คุมมันมาแล้วเร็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 วเวลามีน้อยเวลามีน้อยอึ๊บโอเคปิดสวัสดีครับสบายดีไหมครับโอ้ยกวนตีนกู อะไรวะเฮ้ยท่านผู้ชมไอ้หมอนี่ยังอยู่นะครับนะมันตามผมมาจากคุก ที่2แล้วมันก็มาตั้งแต่คุกที่1มันคือ buddy ผมนะครับที่โอ้โหเป็นคนรับของให้ผมอ่ะเอาไปพวกฉันมีระเบิดขวด2ชิ้นผมว่าคราวนี้เราจะต้องมีเครื่องมืออะไรใหม่ๆมากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าสังเกตดีๆนะฮะคุกระดับ3นี่ตอนนี้ไม่มีกระดาษให้เราใช้แล้วนะไม่มีแบบพันบุหรี่ขายแล้วนะมันมีแต่แบบว่าทำระเบิดขวดทำเหล้าทำผลไม้นะฮะ กระดาษหายไปแล้วอ่ะดูดิผมว่าผมควรมีตู้เซฟเพิ่มนะฮะโอเคเพราะว่าพื้นที่การทำเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับที่จริงผมก็ควรซื้อโต๊ะแหละแต่ผมไม่ซื้อเว้ยผมจะเอาตู้เซฟมานะฮะอ่ะติด2กันคู่กันแบบนี้อ่ะจึ๊บดีเราจะได้โต๊ะยาวมาด้วยแถมยังได้เดี๋ยวก่อนอ้าว <laughs> ทำไมประตูปิดไม่ได้วะเนี่ยมันชิดเกินไปเหรออ่ะท่านผู้ชมสำหรับผมนะครับในคืนนี้นะครับเราจะทำน้ำผลไม้กันนะฮะโอเคทำแบบชิวๆให้นักโทษคนอื่นได้กินน้ำผลไม้แซ่บๆของเรานะฮะ ทั้งสองอันแล้วก็เขย่าดิ น้ำแอปเปิ้ลนะฮะท่านผู้ชมครับดูนี่นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะฮะผมจะทำการหนีออกจากคุกโดยการใช้พลังจิตของผมนะครับในการเดิน พลัง <laughs> โอ้ผมออกจากคุกได้แล้วท่านผู้ชมแบบง่ายๆเป็นไงเราเฮ้ยอ่ะ ไอ้สัตว์เกมเด้งไอ้ไฟ เฮ้ยกูไม่น่าหาทำเรื่องโง่ๆอะไรแบบนั้นเลยปะโถเอ้ยโอเคเอาล่ะกูจะตั้งสติคราวนี้กูจะไม่ออกไปข้างนอกแบบตะกี้อีกนะ จะว่าไปเนี่ยก็คิดถึงการทำบุหรี่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ชีวิตของผมเนี่ยต้องมาเปลี่ยนพลิกผันมาทำน้ำผลไม้แทนละ ชีวิตแล้วต่อมาคืนนี้กูก็ทำเหล้า ขายโอเค เราต้องหมักประมาณสักวันหนึ่งมันถึงจะกินได้นะฮะมันถึงจะแซ่บจะนัวจะได้จวด โอเคเปิดมาผ่านมา2 วันแล้วโอเค <laughs> โอเคได้เหล้าแล้วพวกโอ้เหล้าแกเดี๋ยวมันอร่อยจริงๆเลยนะเอามาสิจัดไปพวกท่านผู้ชมครับตอนนี้ชีวิตของผมนะครับแม่งทำแต่เหล้านะฮะแล้วก็ระเบิดขวดชีวิตนี้ตอนนี้ไม่ได้ทำยาสูบแล้วอ่ะ คิดถึงยาสูบเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเอาละเขย่าเขย่าเขย่าเอ้ยมันมาอีกแล้วเจ้าหน้าที่มันมาเร็วจังเลยว่ามาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคโอ้โหเหล้าเพียบเลยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมล้างมือนะครับผมล้างมือนะผมล้างมือผมล้างมือ ผมล้างมือโชคดีแล้วกูทำต่อกูทำต่อกูทำต่อรู้สึกว่าไอ้ผู้คุมนี่มันมาเร็วขึ้นนะเนี่ยรอบนี้เนี่ยคุกอันดับ3เนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมอยู่ดีๆเฮ้ยตะกี้รู้สึกว่าเอ้ยเราได้ปลดล็อกคุกกี้ว่ะท่านผู้ชม ลองดูดินะครับมันคืออะไรนี่ขั้นตอนการทำคุกกี้ ในที่แห่งนี้นะครับไหนวะคุกกี้คุกกี้อยู่ไหนวะเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับเราจะต้องเอาคุกกี้อันนี้คืออะไรขันเหรอเอาขันมาเติมน้ำให้เต็มเต็มเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่แอปเปิลเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะแอปเปิลมันจะเป็นคุกกี้ได้ยังไงวะเดี๋ยวก่อนมันต้องมีส่วนผสมของไข่เนยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอวะแล้วจากนั้นก็ตีเหรอตี ตีอ๋อโอเคปุ๊บ เป็นคุกกี้ได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนจากนั้นก็เขย่านะครับทางการเขย่าปะจึ๊บโอ้โหคุกกี้ก็แตกออกมาแบบง่ายได้ <laughs> โอเคหนึ่งขันจะมีคุกกี้4 ชิ้นโอเคแล้วจากนั้นก็เอาคุกกี้ไปเวฟนะครับไมโครเวฟกูจะไปเวฟยังไงเดี๋ยวก่อนในคุกมันไม่มีไมโครเวฟให้ผมนะเว้ยกดจึ๊บแล้วจากนั้นรอ30 วิ รอ30 วิ กูไม่รอแม่งแล้ว อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ้าวยังไม่เสร็จนี่หว่าอันนี้เสร็จยังเนี่ย
2,000 years later.
เฮ้ยทำไมมันนานอย่างนี้วะเนี่ยเอามือกูไปเวฟด้วยเลยโอเคเสร็จเลยเว้ยเฮ้ยเอามือกูไปเวฟด้วยแล้วต่อมาเราต้องซื้อเครื่องมือนะฮะโอเคมีขันหรือว่าถ้วยนี่แหละ แต่ในคุกนี่ผมว่ามันมีแค่ขันนะมันไม่มีถ้วยให้เราหรอกแล้วก็ไมโครเวฟนะครับโอเคมาซื้อมาแล้ว2 ชิ้นว้าวขันมันเริ่มเลยแล้วจากนั้นไมโครเวฟเราจะตั้งไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้เหรอตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ได้แหละ ตั้งไปนะครับเฮ้ยเงินกูติดบั๊กเฮ้ยเงินกูติดบั๊กเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับขั้นตอนของเราอุปกรณ์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มี ไมโครเวฟนะครับไหนลองเวฟแอปเปิลด้วยไมโครเวฟดูดิเป็นไงวะอ่ะจึ๊บอ่ะมันจะเป็นไรไหมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้ดิจะแบบมามุงคุกผมมากเลยนะเนี่ยแบบว่าโอ้โหเราได้ข่าวว่าแกจะทำคุกกี้อย่างนั้นเหรอโอ้โหอยากกินเว้ยรีบทำให้เสร็จนะเว้ยพวกแกต่อคิวรอได้เลยฝีมือการทำคุกกี้ของฉันนี่ก่อนจะเข้าคุกเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยที่สุดในโลกอ่ะแล้วต่อมาไหนดูดิแอปเปิลไม่เป็นไรเลยนะครับเฮ้ยเซ็งเป็ดอ่ะงั้นเอามือกูไปเวฟแล้วกันนะครับเป็นไงวะกด กูทำอย่างนี้ทำไมวะติงตองวะ อ่ะโอเคเราจำสูตรได้นะครับการทำคุกกี้ของเรา เอาน้ำใส่ถ้วยหรือขันนะฮะใส่กี่ชิ้นวะเนี่ยจากนั้นเขย่าเขย่าเสร็จก็คนคนด้วยมือ การทำคุกกี้ในคุกมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็บอกเลยว่าสำหรับผมแล้วเก่งพอที่จะทำแบบนี้ได้โอเค ได้คุกกี้มา4ชิ้น คุกกี้4ชิ้นเอ้ยกูจะเอาคุกกี้ตรงนี้โอ้โหคราวนี้ยากนะเนี่ยเพราะเราต้องใช้เวลา30วินะครับเพื่อเวฟบอในขณะที่เราเวฟเราซ่อนได้ไหมเนี่ยมันมาพอดีด้วยเฮ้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 ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยผมต้องซ่อนคุกกี้ไหมอ่ะท่านผู้ชมผมต้องซ่อนคุกกี้ไหมเดี๋ยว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 ไม่ดีแล้ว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 ไม่ฉลาดแล้วไม่ฉลาดแล้วอ่ะเก็บคุกกี้ดีกว่าถ้าเอาคุกกี้เก็บไว้ในนี้มันจะซวยปะวะอ่ะแต่เราไม่รู้แหละรู้สึกว่าการทำคุกกี้เนี่ยมันยากมากเลยนะเนี่ยที่จะหลบตำรวจเนี่ยเร็ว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 โอเคดีนะเกมนี้น้ำไม่มีหกถ้าน้ำหกก็ซวยเลยกูแล้วจากนั้นก็เขย่า แล้วจากนั้นก็โอ้ได้ไงคุกกี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยล็อตแรกเสร็จไปแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วโอเคปิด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 ผมไม่ได้ทำอะไรกับไมโครเวฟเลยนะบอกไปก่อนหูผู้คุมมาเยอะมากเดินกันเป็นว่าเล่นเลยสวัสดีครับผู้คุมโอ้สวัสดีครับพ่อออกเด้ทำไมผู้คุมที่นี่มันหยาบคายจังเลยวะเนี่ยโอเคเอาละผมว่าหมดละหมดละหมดละหมดปัญหาละลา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 ทำคุกกี้ในคุกนี่มันฟินจริงๆเลยอ้าวท่านผู้ชม ผ่านมาเช้าพอดีหมายความว่ายังไงกูยังเวฟอยู่เลยแล้วคุกกี้ที่กูเพิ่งเวฟไปได้ล่ะเอ้า
มึงจะเอาไหมเนี่ย
เอาอะไร
เอาตังเนี่ยแล้วเข้าเวลามีไม่มากนะเว้ย
แต่คุกกี้กูยังไม่เสร็จเลยนะ
โอ้เรื่องของคุกกี้เธอเอาตัวที่เสร็จมาก่อน
โอเคโอเคเอาไปอยากได้นักใช่ไหมเอาไปแลกกับฉันจะได้ออกคุกนี่นะฉันสัญญาเลยว่าฉันจะเป็นคนที่ออกคุกที่นี่ได้เร็วที่สุดถึงแม้กูไม่รู้ว่ามันจะมีคุกระดับ4อยู่รอกูอยู่หรือเปล่าเฮ้ยกูจะทำเค้กจริงๆนะเว้ยคืนต่อไปเราจะทำเค้กนะฮะซึ่งวิธีมันอยู่ในนี้อ่ะซึ่งขั้นตอนการทำเค้กนะครับก็เติมน้ำเหมือนการทำคุกกี้เลยว่ะ จากนั้นใส่ตามวิธีเลยนะใส่แอปเปิลเข้าไป2ชิ้นเดี๋ยวก่อนนะใส่แอปเปิลเข้าไป2ชิ้นโอ้4ชิ้นเลยเหรอเค้กต้องทำ4ชิ้นเลยนะฮะแล้วจากนั้นก็คนด้วยมือนี่แหละนะครับแต่ถ้าอยู่นอกคุกก็จะคนด้วยอุปกรณ์แต่ถ้าอยู่ในนี้ก็จะคนด้วยมือนี่แหละแบบหยาบๆไปเลยโอเคแล้วจากนั้นก็เอาไปเวฟใช่ไหมเวฟ30วิโอเคเข้าใจแล้วไหนดูหน้าตาเค้กดิโอ้โห เค้กเชอรี่แม่งเป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอเคเอาล่ะตอนนี้เรามีตังค์เยอะเดี๋ยวซื้อวัตถุดิบกับไอ้หมอนั่นโอ้คราวนี้แกจะทำเค้กเหรอได้ข่าวใช่แล้วคุกกี้มันง่ายเกินไป
<laughs> วันนี้จะเป็นเค้กวันแรกที่เราเริ่มลงมือทำด้วยตัวเอง
ใส่แอปเปิลวัตถุดิบให้ครบ4ชิ้นมากลายเป็นเค้กแล้วแล้วจากนั้นก็เขย่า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 จากนั้นก็มันเป็นรูปเค้กแล้วเว้ยเฮ้ยแม่งเป็นไปได้ไงวะโอเคแล้วจากนั้นก็ทุ่มไปอ้าวเฮ้ยเค้กกูจากนั้นก็เอาไปเวฟอึ๊บ
โหดูผู้คุมดิดูมันมาตรวจดิ
โอ้มันมาเยอะมากเลยอะคราวเนี้ยโอเคเค้กเสร็จยังโอ้เสร็จแล้วนี่หว่าโอเคเค้กเสร็จแล้วเหลือแต่ระเบิดขวดกูจะออกจากคุกที่นี่ด้วยการโยนระเบิดขวดใส่พวกบ้านี่แหละโอ้ไม่ไม่เวลาจะหมดแล้วไม่กูกำลังเขย่าระเบิดขวดกูอยู่เลยแม่งเอ้ยชีวิต ชีวิต
โอ้ว่าไงเฮ้ยเค้กเสร็จยังวะ อยากกินวะอยากกิน
ที่จริงมันเสร็จแล้วแหละพวกดูน่ากินไหมดูดิมันน่ากินนะพวก
น่าอร่อยนะเนี่ย
แต่กูไม่ให้มึงหรอกกูจะให้มึงวันหน้า
โอ้ยกูจะกินวันนี้
ไม่กูไม่ให้กูไม่ให้ถ้าอยากกินก็นู่นไปกินนู่นไปชิว
มึงกวนตีนกูเหรอ
ท่านผู้ชมตอนนี้เค้กของผมดิ2ชิ้นแล้วเว้ยนี่
อยากกินเนาะอยากกิน
โอเคไปวันนี้ฉันจะให้แกโอ้ขอบใจมากไอ้ข่อยกินให้อร่อยอ่ะฉันให้ระเบิดขวดแกไปอีก3ชิ้นโอ้ท่านผู้ชมดูราคาเค้กนะฮะโอ้ชิ้นหนึ่ง72 บาทเลยเหรอโคตรเยอะต่อมาผมซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ว่ะนี่นะครับผมซื้อตู้เสื้อผ้ามาว่ะโว้วนี่แต่กูซื้อมาทำไมวะคนไรประโยชน์เลยไม่มีเหตุผลอ่ะกูซื้อมาแล้วกูก็ ขายต่อซื้อโปสเตอร์ยังจะฟินกว่าอีกนะครับดูดิจึ๊บนี่ ซูเปอร์บ๊อบบี้อะตัวอะไรวะเอาล่ะตอนนี้เข้าสู่วันที่ 94 โอ้โห นานจริงๆเลยตอนแรกกูกลายเป็นเจ้าพ่อบุหรี่ยาสูบตอนนี้กูกลายเป็นเจ้าพ่อแห่งเค้กดูเปิดมากูเจอแต่เค้กดู กูจะกลายเป็นเค้กแล้วเนี่ยหัวตัวกูเนี่ยนะครับ
โอ้พวกเราชอบกินเค้กไงเราไม่อยากสูบแล้วบุหรี่มันไม่ดี
อ่ะแล้วดูตังในตู้เซฟผม <laughs> เต็มไปหมดเลยนี่อ่ะเอาละฉันจะออกจากที่นี่เว้ยภารกิจอยู่ไหนวะฉันจะออกจากที่นี่โอเคเอาละอ่ะขายน้ำส้มได้โอเคแล้วจากนั้นก็ระเบิดขวดอ่ะจึ๊บนี่ฮ่าโอเคกูออกจากที่นี่ได้แล้วด้วยเงินโอ้โหกูออกไปได้เงินแบบเยอะๆเลยว่ะไหนเอาเงินมาโชว์ดิโหรวยจัดรวยจัด รวยจัดรวยจัด รวยจัด ซึ่งคราวนี้นะครับภารกิจหลบหนีของเรานะครับเราจะต้องทำเค้ก3ชิ้นแล้วก็คุกกี้8ชิ้นถึงจะได้ออกเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมกูต้องไปทำเค้กกับคุกกี้แทนที่กูจะต้องไปทำแบบเชือกยาวระเบิดขวดอะไรอย่างนี้แทนทำไมกูต้องไปทำคุกกี้กับเค้กด้วยวะเนี่ยอ่ะเอาล่ะแอปเปิลต้องเอา8ลูกนะครับสำหรับทำเค้กโอเคแต่เรามีเงินเยอะเรามีเงินเยอะเรารวยแล้วจากนั้นเราก็นี่ซื้อไมโครเวฟเพิ่มแม่งเข้ามาเลยนี่มี2อันไปเลยนะครับ <laughs> อย่าไปหยอง อ่ะแล้วก็ซื้อถ้วยมาเพิ่มอีกตอนนี้กูจะกลายเป็นราชาแอปเปิลแล้วเนี่ยเอาละวันนี้วันสุดท้ายงานต้องไวเว้ยเร็ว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  Let's go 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 เขย่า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 ใส่ไปกดตึ๊บปั๊บแอปเปิลอ่ะตัวที่เหลือเอามาดิจึ๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคจากนั้นก็คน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 โอเคนักโทษจะต้องกินขี้มือเราด้วยใส่เข้าไปฮึบกด5ดูดิผู้คุมยังไม่มาเลยนะครับผมทำเร็วมากโอเคเค้กเสร็จไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ทำคุกกี้คุกกี้ต้องเอาแอปเปิลใส่2ชิ้นอ่ะจึ๊บปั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 ๊บจากนั้นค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 นตีออกมาเป็นคุกกี้คุกกี้มาโอ้โหคุกกี้ตกไอชิบหายมันวิ่งไปทางนี้ป่ะวะมันวิ่งไปทางนี้ป่ะโอเคมันไม่ได้วิ่งไปทางนี้อ่ะเอาคุกกี้วางรอไว้ วางรอไว้อ่ะเติมน้ำไว้โอเคเค้ก2ชิ้นเสร็จแล้วเค้ก2ชิ้นเสร็จแล้วโอเคแล้วจากนั้นก็ใส่คุกกี้เข้าไปใส่คุกกี้เข้าไปแอปเปิ้ลขออีก2ลูกโอเคพอดีเลยอ่ะใส่เข้าไปคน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 แล้วจากนั้นก็ตีออกมาเป็นลูกคุกกี้โอเคตกอีกแล้วแม่งไอ้กูคนหล่นเลยใส่เข้าไปเราต้องใช้ด้วยความเร็วความเร็วสูงโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วเข้ามันมาแล้วไม่ทันแน่เลยว่ะไม่ทันแน่เลยว่ะกูโดนจับแน่เลยชิบหายมันมาแล้วผมไม่เคยทำแบบนี้ด้วยนะแบบว่า กำลังเวฟของอยู่โอ้โดนจับจนได้ไม่เล่าเอ้ยผมไม่เคยทำในชีวิตไงคุกกี้อุตส่าห์เสร็จแล้วว่ามันเอาของผมไปกี่อย่างวะเนี่ยเค้กยังอยู่เค้กยังอยู่2ชิ้นคุกกี้หายไปแค่เดียวเองมันเอาอะไรผมไปอ่ะอ๋อมันเอาถ้วยผมไปนะครับเอาเร็วไอ้แก่หน้าโหดมันมาแล้วแล้วเข้าคุกกี้ โอเคกูจะออกจากที่นี่เราเข้าอีกอันเดียวจะสุกแล้วเสร็จยังเร็วเร็วดิวะ โอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูได้ออกจากที่นี่แล้วกูจะออกจากที่นี่ฮ่า โอ้โหรู้สึกตื่นมาฟินจังเลยวันที่97ไม่เหนื่อยเมื่อยตัวนิดหน่อย แต่บอกได้ว่าโอ้โหการแหกคุกเนี่ยกูต้องมีเค้กกับคุกกี้จริงๆหรอวะเนี่ยเอาไปเอาไปกูจะแหกคุกออกจากที่นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนอ้าวท่านผู้ชมกูดูผิดเราต้องเอาเค้ก3อันนี่หว่าไอชิบหายอ่ะงั้นกูขายไมโครเวฟแล้วกันอ่ะขายไปท่านผู้ชมผมขาดตังค์อีก9 บาทเองอ่ะโอ้ยขายอะไรดีวะเอาของกูหมดแล้วด้วยนี่ขายตู้นี้นะอ่ะเอาไป
โอ้ไอ้คอยยังไงเดี๋ยยังไงฮะได้ข่าวว่าแกทำเค้กไม่ครบหรือยังไงฮะ
ไอ้อ่ะเอาไปอยากได้นักใช่ไหมฉันจะได้ออกจากที่นี่จริงๆแล้วนะโอเคคุกกี้8ชิ้นอ่ะแล้วก็เค้กอีก1ชิ้นโอเค
โอ้แล้วเค้กตัวสุดท้ายล่ะ
เฮ้ออยู่นี่ยังไงเรา <laughs> ดูหน้าตาเค้กตัวนี้สิฉันจะได้ออกจากคุกเพราะว่าเค้กตัวนี้นะเนี่ยโอเคเอาใส่เข้าไปฮึบ
นี่หูได้ขอนแล้วเว้ยได้ขอนแล้ว ได้ขอนแล้ว
เฮ้ยทุกคนกูจะออกจากคุกแล้วนะกูออกจากคุกแล้วนะ
โอ้ไม่จริงหรอกกูบอกเลยว่าออกจากคุกที่3ต่อไปก็เป็นคุกที่4
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูเชื่อในชอแชงกูเชื่อในชอแชง อ๋อเป็นไทยกูเป็นไทยแล้ว เป็นไทยแล้วเว้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนวันอาทิตย์วันที่98โอ้โอ้
โอ้ว่าไงคอยขอต้อนรับสู่คุกตัวใหม่ที่อันตรายกว่าเดิมนี่เป็นคุกไฮเทค
โอ้นี่มันคุกไฮเทคโอ้ น่ากลัวขึ้นนะเนี่ยดูดิดูคุกนี่ดิผู้คุมหน้าตามจะเป็นยังไงวะเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่ามันขังเราเป็นแบบห้องกระจกเลยอะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับรอดูต่อใน วันที่5แล้วกัน